สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ คอร์รัปชันพันหน้าเหลี่ยม ถ้ามีการทำโพลว่าราชการหน่วยไหนคอร์รัปชันอันดับหนึ่ง คำตอบน่าจะสรุปที่ตำรวจ แต่จริงๆแล้วอาจเป็นหน่วยงานอื่นก็ได้แถมหนักกว่าด้วยซ้ำ แต่ที่ไม่ได้ติดอันดับเพราะหน่วยนั้นสัมพันธ์สัมผัสกับกลุ่มคนจำเพาะ การลืมถุงขนมหรือกระสอบขนมจึงเป็นการเอื้ออาทรที่สมประโยชน์กันเฉพาะองค์การ เลยจัดอยู่ในหมวดคอร์รัปชันโดยสุจริต ต่างกับหน่วยงานตำรวจที่ต้องเจอหน้ากับชาวบ้านทั่วไปทุกวัน โดยเฉพาะตำรวจจราจรและการตั้งด่าน แต่ละท้องที่นอกจากส่วยประจำเดือนจากสถานบริการ อบายมุขธุรกิจเทา หวยใต้ดินและอื่นๆแล้ว การตั้งด่านคืออาหารเสริมชั้นดี แต่ละปีรวมแล้วก้อนโตระดับพันล้าน เพราะเหตุนี้ตำรวจจึงมีภาพลักษณ์โจรในเครื่องแบบในสายตาชาวบ้านติดอันดับหนึ่ง ถึงขั้นเรียกร้องระงมเมืองให้ปฏิรูประบบตำรวจ แรกๆผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าปฏิรูปแล้วมันจะแก้ได้ แต่คิดไปคิดมา ถ้าคนมันชั่ว ปฏิรูปไปอยู่ในระบบไหนมันก็พลิกแพลงชั่วจนได้ จับปฏิกิริยาจากเงาสะท้อนสังคมโลกทุกวันนี้ ล้วนมุ่งเน้นแต่วัตถุสนองอยากและความมั่งมีทางเงินทอง ละทิ้งความสะอาดทางจิตใจ คือด้านบาปบุญคุณโทษไปทั้งสิ้น แบบนี้ต่อให้ล้านปฏิวัติ ตำรวจซึ่งมีกฎหมายในมือมันก็แก้ปัญหาคอร์รัปชันไม่ได้ แต่ทำให้อยู่ในวงจำกัดพอได้ เรามักพูดกันว่ากฎหมายไม่เอาจริง นั่นเป็นการสรุปจากปลายเหตุ กฎหมายก็คือกฎหมาย ไม่หย่อนไม่ตึงเอาจริงเสมอ คนใช้กฎหมายต่างหาก ตั้งแต่ต้นทางคือตำรวจ กลางทางคืออัยการ ปลายทางคือศาล คือผู้มีส่วนทำให้เกิดคำว่าหย่อนหรือไม่หย่อนยาน และเอาจริงไม่เอาจริง ตำรวจคือต้นทางผู้ใช้กฎหมายกับชาวบ้าน ในเมื่อตำรวจเป็นผู้มีอำนาจทางกฎหมาย ใช้จับคนปล่อยคนเป็นต้นทางยุติธรรม ดังนั้นผู้ทำให้เกิดคำว่ากฎหมายไม่เอาจริงก็คือตำรวจนี่แหละจำเลยที่หนึ่ง ตำรวจจับชาวบ้านเข้าคุกสมมุติ หนึ่งพัน คน แน่ใจหรือว่าที่จับแล้วตั้งข้อหาคนนั้นผิดจริงทั้งพันคน และที่เขาไม่ผิดแต่ตำรวจยัดข้อหาให้ผิดจนติดคุกทั้งพันคนนั้นมีตำรวจที่ผิดสักหนึ่งคนไหม ที่ตำรวจด้วยกันจะจับตำรวจชั่วคนนั้นดำเนินคดี ก็ไม่มี ในทางตรงกันข้ามจริงไหม หนึ่งพัน คนที่ตำรวจว่าไม่ผิดแล้วปล่อยไปบ้างทำสำนวนให้อ่อนทางพยานหลักฐานบ้าง สบตาแล้วตอบสิคนเหล่านั้นบริสุทธิ์จริงหรือต้นทางยุติธรรมทำให้เขาบริสุทธิ์ด้วยอสัตย์ เพราะหมาไม่กินเนื้อหมานั่นแหละนอกจากไม่กินแล้วหมายังล่าเหยื่อส่งสวยหมาเป็นชั้นๆการขายสำนวนการรีดไถจึงเป็นวิสามัญคอร์รัปชันในระบบสีกากีฝังราก เป็นเรื่องฉาวขึ้นมาก็ย้ายพอให้เป็นข่าวสักพักแล้วก็ย้ายกลับไปที่เดิมบ้างให้ไปลากหางวิสามัญคอร์รัปชันสืบสานระบบส่วยต่อท้องที่อื่นบ้าง ทั้งหลายทั้งปวงมันก็วนอยู่ในวงจรส่วยด้วยกันตบตาประชาชนไปอย่างนั้นนั่นเอง ตำรวจจึงไม่เกรงกฎหมายเพราะกฎหมายอยู่ในมือตำรวจทั้งผู้บังคับบัญชาบางคนก็ส่วนหนึ่งในวงจร เมื่อหมาไม่กินเนื้อหมาแล้วใครล่ะจะมาใหญ่กว่าตำรวจ คำถามนี้ก่อนหน้าแม้แต่สโนไวท์ก็ตอบไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าถามมีคนตอบได้แน่ว่า ก็ชูวิทย์นะสิใหญ่กว่าตำรวจ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูสิเมื่อวานสองกุมภาพันธ์หกหก ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางถนนตลิ่งชัน พนักงานสอบสวนนำตัวร้อยตำรวจเอกยอดฤทธิ์รองสวปสนห้วยขวางร้อยตำรวจเอกปฏิภาณรองสวทรสนห้วยขวางปฏิบัติหน้าที่รองสวปสนห้วยขวางดาบตำรวจกฤษดาผบหมู่ปสนห้วยขวางสิบตำรวจเอกเฉลิมชัยผบหมู่ปสนห้วยขวางสิบตำรวจเอกวัชระนนท์ผบหมู่ปสนห้วยขวางสิบตำรวจเอกนันทวัฒน์ผบหมู่ปสนห้วยขวาง ผู้ต้องหาที่ หนึ่งถึงหก ไปยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกต่อศาลเป็นเวลา สิบสอง วัน ในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการใดในตำแหน่งในว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต อันเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา กรณีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันได้ลงข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ว่า ได้นั่งรถยนต์โดยสารสาธารณะกับเพื่อนเพื่อเดินทางกลับโรงแรม ระหว่างท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ของวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สองนาฬิกา ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจหน้าสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ถนนรัชดาภิเษก แขวงดินแดง เขตดินแดงกรุงเทพ ได้เรียกตรวจค้นและพบว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครอง เรียกรับเงินสดเป็นจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วปล่อยตัวแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยศาลพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตฝากขังได้ ต่อมาผู้ต้องหาทั้งหกยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานขอปล่อยตัวชั่วคราว ศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้ว กรณีเป็นเรื่องร้ายแรง กระทบภาพลักษณ์และกระบวนการยุติธรรมของประเทศโดยรวม อีกทั้งจำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ อาจไปยุ่งเหยิงกับหลักฐานพยานและกระบวนการในชั้นสอบสวน ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้าน จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้อง จากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวผู้ต้องหาไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เนี่ย ถ้าชูวิทย์ไม่เป็นเจ้าพ่อร่วมอย่างเก่ง ย้ายแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง สังคมลืมตำรวจก็ลืมไปด้วยเลย ถ้าไม่ลืมสักปีครึ่งปีมีผลออกมา ก็เน้นโทษทางวินัย ส่วนเรื่องอาญาทำเหลอหลาก็ลืมลืมไปอีก ก็ต้องขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ด้วย ที่ท่านจริงใจจริงจัง เห็นได้จากทีแรกนครบาลตั้งข้อหามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นั่นเหมือนดีดไข่เด็กเล่น ว่าด้วยการละเว้นไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ที่มันเป็นเรื่องเป็นคดี คือการรีดไถ เข้าความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โทษสูงสุดถึงประหารชีวิต หรือติดคุกตลอดชีวิตกลับไม่ตั้ง แต่ที่ฟ้องเมื่อวาน ฟ้องในความผิดทั้งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แสดงว่ารายการนี้ละครจริงไม่ใช่ละครลิง จากคดีตู้ห่าวถึงคดีดาราไต้หวันคอร์รัปชันตำรวจ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำรงศักดิ์ลงมากำกับการแสดงเอง จะบอกว่านี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดูหรืออย่างไรก็ช่าง แต่ในความรู้สึกผม ผมนับถือในความจริงใจท่านนะ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมา สามถึงสี่ เดือน ไม่เคยเสวยสุขเหมือนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนอื่นเขา มีแต่เสวยทุกข์จากเรื่องตำรวจโจรมาตลอด คุณชูวิทย์ถือเป็นคู่บุญหรือคู่บาปก็ไม่ทราบ ถ้าบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นพระเอก คุณชูวิทย์ก็รับบทผู้ช่วยพระเอกในบทล้างชุมทางโจรมาตลอด ตำรวจสายนิยมสวยทั้งหลายโปรดทราบ รอปฏิวัติระบบตำรวจมันช้าและไม่ได้ผล ต้องใช้วิธีการช็อตปลาในบ่อด้วยไฟฟ้า คือเอาทั้งวินัยทั้งอาญาแบบนี้แหละ เอาให้เห็นเป็นอายัมพทันตา ไม่อ้างระเบียบช่วยลากจนลืมอย่างที่ผ่านๆมา ล้างคุกรอได้เลย ระดับนายพันนายพล กำลังมีเดินเข้าคุกเป็นรายๆต่อไป คำว่าปฏิรูปไม่รู้หน้าตามันยังไง ตำรวจจับตำรวจเลวเข้าคุกนั่นแหละ ถึงจะร้องอ้อ ตำรวจเลวมันหน้าเหลี่ยมๆพันเดียวกันอย่างนี้นี่เอง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ